สบายดี สบายดีกันตอนเช้าๆ เด้อ มื้อนี้ก็มาอยู่กับน้องยูเนาะ มาพบกับช่องน้องแฝดบอมยู มื้อนี้เนาะ น้องยูกับพ่อมาบ้านหลังเก่าแต่เช้าๆ เลยเนาะ บรรยากาศกะชีวิตหมู่บ้านของเฮาก็คือแบบดีแฮงเนาะทุกคน คือน้องยูกับพ่อหั้นมายามมองเนาะ พ่อหั้นฮ้างมองมื้อวานนี้ มื้อนี้ก็เลยว่ามายามเนาะ มาเบิ่งกันว่าสิได้บ่เนาะ ฮ้างไว้เมิดคืนเลย มื้อคืนนี้บ่ได้มาเบิ่งเลยเนาะ เพราะว่าปะไว้ให้มันถืกหลายๆ จึงมาเอาบาดเดียว <laughs> คือตอนนี้เฮาก็สิไปยามมองอยู่น้ำห้วยเนาะ มื้อวานนี้พ่อก็ใส่ละถืกเนาะพี่น้อง มื้อนี้พ่อก็มาใส่อีก มาเบิ่งกันว่ามื้อนี้สิได้บ่เนาะ เพราะว่าน้องยูไปยามนำ ไปเบิ่งกันเลยเนาะทุกคนว่าเฮาสิได้หลายส่ำใดเนาะ แล้วก็เอาไปเฮ็ดกินเช้าเนาะ ไปเบิ่งกันเลย อุ๊ย ทุกคน ท้องฟ้าแบบสีแจ่มใสแฮงเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดน้ำห้วยละ นี่ น้ำห้วยมื้อนี้ก็แบบสีเขียวแจ่มแฮงเนาะ คือเบิ่งตัวจริงแบบงามแฮง น้ำห้วยมื้อนี้นะ สิดเบ็ดคือสิคักนี่นะ ขຽວຂະໜາດເລີຍນ້ຳມື້ນີ້. ແລ້ວນີ້ພໍ່ກໍຊິລົງໄປຢາມມອງແລ້ວເນາະ. ພໍ່ເຈົ້າຫ້າງຢູ່ເສືອ ເຫັນລະ ເຫັນລະ ເห็นລະ ພີ່ນ້ອງ ນີ້ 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 ເຫັນເອີຍເດ້ ເຫັນກໍ ດຽວຊິລົງໄປນຳພໍ່ກ່ອນເນາະ. ນີ້ ຕອນນີ້ພໍ່ກໍຊິໄປຢາມ ພໍ່ເຈົ້າຫ້າງຈັກຕອນພໍ່? ພໍ່ຫ້າງແຕ່ຕອນດຽວເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຄຍມາແລ້ວເປັນປຸ່ມຢູ່ບ່ອນນັ້ນເນາະ. <laughs> ເພິ່ນວ່າບໍ່ດຶກຈັກໂຕ. <laughs> ຊິດເບັດຄືຊິຄັກ ແຕ່ວ່າຝົນນີ້ຄືຊິຕົກ ບັນຍາກາດແບບນີ້ຄືຊິຝົນຊິຕົກນີ້ແຫຼະ. ອ້າວ ບໍ່ວ່າຊິບໍ່ໄດ້ຈັກໂຕ. ເມື່ອກີ້ເຫັນຄືວ່າເຫັນໄດ້ບັກຫຼາຍຖືກເປັນປຸ່ມ.
ໂອ້ ສົງໄສຊິຖືກຕົວນີ້ບ່ອນແກ່ຫັ້ນ. ປາກຳລັງຂຶ້ນ. ນີ້ ຖືກເປັນໄອ້ດວງໄອ້ດ້ານນະ.
ເດ້ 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 ໄດ້ຕົວໜຶ່ງລະ ນີ້ ນີ້. ພໍ່ກໍຊິປົດເອົາເລີຍເນາະ ເປັນການທີ່ເຮົາເມືອຈະບໍ່ໄດ້ປົດເອົາເລີຍ ພໍ່ກໍປົດເອົາຊະ.
ສະກາງຕາປູ
ປາສະກາງໂຕນີ້ນະ.
เฮ้ ไปกระดือมืดบ่ว่าสิได้แต่ตัวเดียวนึง
พอสุดยางฮะ
ก็สิได้อยู่เบิ่งฟ้าฮ้อง
ก็ข้าต้องเสา
เหลืออีกดักเดียวเหลืออีกรอบเดียวพี่น้องได้ปลาได้ตัวเดียว <laughs> เก่งสุดๆเลย <laughs> ป่านี่รูดติเนาะพ่อเนาะ <laughs> มันคือบ่ถือ สงสัยป่าลูดนี่
ลักเอาละ
โอ้ดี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 นี่ อ๋อตัวนี้ตัวใหญ่ขนาดปลาตัวนี้นะ คือบ่บือปลาตัวนั้นลอยอยู่ถึงอากาศพี่บอกไหม มีตัวนึงลอยอยู่ถึงขนาดไหม
รูดแล้ว
บ่ได้ทึกมองแกได้มันลอยได้หั่น
อ๋อรูดแล้ว
มันลูดว่ะ เพราะว่ามันบ่ได้ทึกมองแกดอกมันสิไปลูดง่ายปานนั้น มันมาแปะสมองอีพอซื่อ
มองเลย
ๆทึกมองซะบ่ ตัวออกเมื่อกี้นี่วะ มองจะนี่ก็คักเติบซะเนาะ <laughs> ว่าถึกดีๆก็ยังออกเอง
เฮ้ยเจ้ามันมาหรอกครับ
เพิ่นได้เพิ่นว่าผู้เจ้ามันมาแล้วบ่ท่าปลดเพิ่นว่านะ สมโพแล้วเนาะได้ปลดปลาหลายตัวขนาด <laughs>
อันนี้ก็เกือบไม่ได้ปลด
อันนี้ก็เกือบบ่ได้ปลดอันนี้นะ โผไปปนอยู่เนาะซื้อน้ำเอเออยู่
อิ่มแล้วสี่คน
<laughs> ปนซื้อน้ำเอเอ ฝนตกบ่หรือละหมอกบ่เบิ่งมาเต็มภูเขาละเมื่อกี้หมานี่ยังน้อยเดียวนึง
มาบนโลก
<laughs> ครูบาเดินบิณฑบาตเนาะพี่น้องนี่ <laughs> ไอตัวสำนั้น เพิ่นทักพ่อว่าได้ปลาตัวเยอะเนาะ <laughs> อยากสิบอกเลยแต่ตัวใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย โอ้สงสัยมันหมอกเบิ่งนี่นะ เต็มภูเลยเบิ่งไหม หมอกลง เต็มเลยเมื่อกี้นี่ยังบ่เต็ม บอกว่าได้ปลา3ตัว
เอาลูก
หาแต่รูดนี้
เขามาลักเอา
เขามาลัก ปลดเอาบ่หมดสิวะ ปลดเอาแล้วฟ้าว แท้จะระบ่ติดป้ายว่าห้ามลัก เขาก็มาลักแท้ อยู่หมู่บ้านของน้องแฝดถ้าเผลอบนนอน ถ้าผู้ใดที่แบบ เอ็ดนั่นเอ็ดนี่นะ บ่เฝ้าอย่างซี้นะทุกคนเขาเจ้ามาการแล้วเขาเจ้าก็บ่ได้ลักเนาะฮึดเอาซื่อๆดอก <laughs> ฮึดเยี่ยมบึ้งบางทีได้แล้วเขาเจ้าก็ลักปลดเอ้ยบ่ได้ลักเนาะเขาเจ้าก็ปลดไปให้เฮาซื้อไปไว้ตู้เย็นเขาเจ้า เฮาก็เลยว่าบ่ได้ไว้ตู้เย็นเมื่อวานนี้พ่อมาหันได้เด้พี่น้องเมื่อวานนี่นะมื้อนี้หันได้จังสิได้4ตัว <laughs> เอาไปป่นพอกินนำครอบครัว ได้แล้ววะโอ้หมดแล้วพี่น้องเอ้ยไป เนื้อแบบนี้นะได้เท่านี้ แปลกบ่พี่น้องพ่อแม่ลอยน้ำเป็นลูกพัดลอยน้ำบ่เป็น <laughs> ไปเมื่อวันนี้นะบอกได้เลยว่าได้หลายแฮง <laughs> เอ้า เกือบเนาะ <laughs> ส่วนน้องยูหั้นนะไปบ่ได้เนาะบ่อนนี้มันมีแต่ฟังพ่อก็ยังล้มแล้วเฮาหันสิไปพุ่นเนาะพี่น้องโอ้มาทางพุ่นพุ่นพุ่นเนาะ อีปิงจับ
มีปลา ไล่ไปบุกให้กินนะเว้ย
พี่น้องหลังจากที่น้องยูไป ห้างไปยามองน้ำพ่อเนาะได้ปลามา 4-5 ตัวนี่แหละแล้วน้องยูก็มาหดสวนให้แม่เนาะบึ้งฝนคือสิตกนี่แหละเนาะแต่ก็บ่ตกแล้วเฮาย้านฟ้าแดดมาผักหอมแม่สิตายนะ นี่แล้วสิหดให้แม่ก่อน จับจ้ะ เฮาสิปลูกหอมหลายชนิดแห้งเนาะ
เฮาปลูกหอมหลายชนิดแฮงเนาะคือปลูกอัน มักแตงมักถั่วมักถั่วสั้นมักถั่วยาวแล้วก็ปลูกอันผักกาด แต่ว่าอันทุกคนเห็นบ่อันตั้งๆอันสามก๊กหั้นนะคือ <laughs> หอมบัว
บัว ได้
ซอกบ่ได้เนาะหอมบัวเนาะยังสิไปซอกอีกยังสิไปซอกซื้ออีก อันนี้คืออยู่จากตลาดแล้วเราเอาอันใบมันกินแล้วเราเอาหากก้านมันมาปลูก
การมาปลูก
อันนี้เรา ผักกาดที่เราบ่งเมื่อวานเนี่ยมื้อนี้สิได้อันนั้นที่นี่
ไม่งามขนาดนั้นนะกินมาละ
สิได้อันนั้นนี่
เชิญ
อันฟ้าแดดนี้สิได้เอาอันแพยางมาปลุก <laughs>
เอา ตอนนี้เราก็ได้หวดสวนแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยนี่ก็คือวิถีชีวิตอีกประจำวันของน้องบอมน้องยูและก็ครอบครัวเนาะพากันออกอยู่หากินแล้วก็หดสวนผักปลูกหอมปลูกหยังก็ปลูกไปเนาะพี่น้องมีหลายชนิดแฮงหอมน้องบอมน้องยูก็ได้เนาะตอนนี้ก็ต้องการแต่หอมลาบ
<laughs> ปนเปือกันเลย
แต่ต้องการหอมลาบกับหอมบัวเนาะเพื่อมาซื้อใส่เอาะใส่แกงเนาะยามที่เฮาเฮ็ดอ้อเฮ็ดแกงก็ได้มาปิดเอาอยู่สวนนี้จะบ่ได้ไปซื้ออยู่ไกลเนาะซื้ออยู่ไกลก็มัดเท่านี้แหละ2ดีมบ่ 2,000 กีบดีมละพันบ่ไหวบ่ไหวพี่น้องเราต้องได้ปลูกผักเองเนาะหากินกะมื้อเช้านี่พ่อก็ไปยามได้น้อยส่ำนั้นก็คือพอกินแล้วครอบครัวของเราเนาะเอ็ดออกป่นน้ำหลายๆ
ครับหนึ่ง
<laughs> โอเคเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ซองน้องเฟซบอมยูและครอบครัวเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะขอบใจที่บ่กดข้ามโฆษณาของพวกเฮาเด้อเนาะวิดีโอนี้ก็จะลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย